นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ twelve Months to one Million How to Pick a Winning Product Build a Real Business and Become a Seven-Figure Entrepreneur ของ Ryan Daniel Moran เมื่อชีวิตของเราต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานความสัมพันธ์สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตนั่นก็คือเราทำอย่างไรให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถเติบโตไปต่อเนื่องได้อย่างไม่มีจุดสิ้นสุดการทำธุรกิจเอ่ยการทำงานประจำเอ่ยหรือว่าการเป็นนักลงทุนเราต้องเลือกสรรกันเอาเองว่าเราถนัดแบบไหนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เน้นย้ำว่าเราจะสามารถทำเงินล้านได้ภายในสิบสองเดือนถ้าเกิดสมมุติผมตีต่างนั่นก็คือเอาเป็นประมาณว่าหนึ่งล้านบาทก็พอไม่ต้องถึงขั้นสามสิบล้านกว่าบาทสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแต่ละคนนั้นสามารถจะทำได้และสร้างได้ถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ถูกและแน่นอนสิ่งที่เราควรจะมีความรู้และความสามารถมากขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราสามารถที่จะทำได้หรือเปล่าเราทำได้กับเราทำไม่ได้มันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นกันอยู่แต่แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเรารู้และเรามีเซนส์ที่เพียงพอในการที่เราจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งผมเชื่อเสมอว่าคนที่จะทำอะไรที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ทำตามความรู้และความสามารถอย่างเดียวแต่เขามีตัวที่เรียกว่าจิตสำนึกเขามีเซนส์เขามีสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้รับหรือว่าได้เรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆในชีวิตที่มันไหลเวียนและหมุนวนเวียนอยู่เนี่ยกำลังบ่งชี้ไปยังจุดเดียวกันว่าเราต้องทำสิ่งนี้มันมีอะไรบีบคั้นกดดันและเราต้องทำมันให้ได้อย่างสุดความสามารถในสิ่งที่เรามีผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อเรากำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าภายในหนึ่งปีจะต้องทำรายได้ให้ได้หนึ่งล้านบาทเราจึงต้องหากลยุทธ์ที่จะสร้างรายได้ให้ได้หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำว่าการที่เราจะสร้างรายได้ระดับนี้ได้แน่นอนเราต้องหาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มันเป็น top level จริงๆ top pick สำหรับผู้คนทั่วไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าสามารถที่จะนึกถึงแบรนด์เราเขานึกถึงสินค้านี้เป็นประจำนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นตัว top pick ของบริษัทเลยซึ่งการที่เราจะสร้าง revenue หรือรายได้เนี่ยมันก็ต้องเนื่องจากยอดขายที่สูงขึ้นแน่นอนการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเมื่อหนังสือเล่มนี้มันเน้นย้ำว่าการที่เราจะขายสินค้าที่มันได้รับความนิยมเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของ quality ให้มากที่สุดสินค้าสินค้าหนึ่งเราจะเป็นจะต้องพยายามผลักดันมันด้วยทางที่ถูกเท่านั้นไม่ใช่เหมือนกับว่าเรายิงแอดทำ marketing พยายามปั้นยอดขายให้มันสูงโดยใช้ระยะเวลาอันสั้นโดยให้เราขาดการตระหนักรู้ในความเป็นจริงว่าสิ่งสิ่งหนึ่งจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถจะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้ผู้คนเหล่านั้นเขาก็จะเล็งเห็นและเขาก็จะมาใช้สินค้าของเรามากยิ่งขึ้นเมื่อนั้นแหละเราก็จะมียอดขายที่เติบโตและเราจะสามารถสร้างกระแสเงินสดให้กับบริษัทได้อย่างยอดเยี่ยมการขายจะต้องมีตลาดรองรับซึ่งตลาดหลักๆในแต่ละประเทศนั้นจะแตกต่างกันเราจึงต้องรวบรวมผลิตภัณฑ์เราให้เข้ากันกับยอดขายเมื่อเรารวบรวมผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเรานั่นก็จึงเป็นเหตุผลว่าเราลองดูซิว่าตลาดเราเป็นยังไงแน่นอนตลาดในหนังสือเล่มนี้นั่นคือ อเมซอน ดอท คอม เป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปและในทวีปอเมริกาเมื่อการเน้นย้ำในเรื่องบางเรื่องเราต้องมาประยุกต์ใช้เราลองย้อนกลับมาดูประเทศไทยว่าตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรมียอดขายสูงที่สุดในแต่ละปีแถมยังมี traffic เนี่ยค่อนข้างหนาแน่นสำหรับผมและผมก็ยังมีความเห็นว่า Shopee กับ Lazada สองแอปพลิเคชันนี้ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ซึ่งเราก็ต้องศึกษาไปในแต่ละกลุ่มว่ากลุ่มลูกค้าของเราและสินค้าที่เรามีเนี่ยมันตอบโจทย์กับลูกค้าที่มาซื้อหรือมาใช้บริการของสินค้าเรามากน้อยเพียงใด นี่เป็นเหตุผลว่าเราต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้เข้าใจตระหนักรู้แล้ววันหนึ่งเราจะตกผลึกว่ายอดขายของเราจะเติบโตได้ก็ต้องเนื่องด้วยจากหลายส่วนประกอบรวมเข้าด้วยกันตัวสินค้าบริการย่อมขายด้วยตัวมันเองทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เราจะขายมันเป็นสิ่งที่เราจะนำไปแก้ไขให้ผู้คนได้ตรงจุดมากที่สุดถ้าถามผมแล้วผมเชื่อว่าคนที่จะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งได้จะต้องมีความเข้าใจสินค้านั้นอย่างแท้จริงหลายๆคนสร้างสินค้าจากสิ่งที่เราขาดสมมุติเราต้องการหวีที่มันไม่พันกันสมมติเราต้องการสเปรย์ที่ทำให้ผมเนี่ยไม่มีกลิ่นตอนนอนหลับโดยเฉพาะสำหรับท่านผู้หญิงเมื่อสินค้าและบริการต่างๆออกแบบมาเพื่อบางสิ่งบางอย่างสินค้าเหล่านี้ย่อมเกิดประโยชน์สินค้าเหล่านี้ย่อมสร้างแรงกระเพื่อมให้ต่อสังคมการออกสินค้าบริการหนึ่งมาผมก็ยังมีความคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องทำให้มันแก้ปัญหาในระยะยาวได้อย่างแท้จริงเราจะไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้โดยที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหากับผู้คนได้เลยสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำในชีวิตนั่นก็คือเราทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นเราทำอย่างไรให้ชีวิตเราเบาสบายนั่นแหละเราจึงเอาเงินที่เราหามาได้ในแต่ละวันแต่ละคืนเอามาซื้อสินค้าและบริการที่มันตอบโจทย์ในชีวิตในระยะยาวสังเกตในเรื่องกลยุทธ์การตลาดสังเกตในเรื่องของ quality of product เมื่อตัวเน้นย้ำมันอยู่ที่ตัวของเราตัวบริษัทเราการสร้างยอดขายมันก็จะเพิ่มมากขึ้นและหลังจากนี้เราจะมาโฟกัสที่งบการเงินแทนแล้วการจะตั้งหลักให้รายการขายของเรามียอดขายที่สูงขึ้น รวมไปถึงรายได้เป็นไปตามเป้า เราก็จึงต้องหาสินค้าและบริการที่เป็นสุดยอดการขายให้จงได้ นี่คือหลักการของการทำสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างยอดเยี่ยมไว้ก่อน เมื่อเราสร้างกระแสเงินสดมากพอ cash flow สูงสามารถที่เอาไปต่อยอดสินค้าบริการอื่นๆ สามารถที่จะขยาย warehouse storehouse หรือว่าสถานที่ที่เราสามารถเก็บของได้มากขึ้น ความรวดเร็วก็จะเกิดขึ้น ลูกค้ามีความต้องการอย่างรวดเร็ว เราก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ออเดอร์ได้เลยทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรวดเร็วมันเกิดขึ้น เราจะเริ่มมี cash flow สูงขึ้น หลังจากนั้นเราเอาไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง เอาไปต่อยอดพัฒนา มันจะกลายเป็น free cash flow มันจะกลายเป็นกระแสเงินสดอิสระต่อไป ผมเน้นย้ำแบบนี้เป็นประจำ แล้วผมก็พยายามศึกษาหนังสือหลายเล่ม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจต่างๆ คุณจะต้องมีกระแสเงินสดอิสระให้สูงพอสมควร การที่คุณตัดค่าใช้จ่าย การที่คุณจ่ายค่าพนักงานหรือตัวของคุณเองไปแล้ว คุณก็ควรที่จะเก็บเอาไว้ต่อยอดในสิ่งที่คุณควรที่จะทำมัน เมื่อนั้นบริษัทของคุณรายได้ของคุณก็เติบโตเป็นเงาตามตัว แต่แน่นอนว่าคุณต้องหายอดขายที่สูงก่อน คุณอย่าพยายามหว่านแห คุณต้องโฟกัส และเขาโฟกัสเนี่ยทำให้ทุกๆทางเลย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหรืออยู่ในบริบทใดก็ตาม สุดท้ายนี้ทางนี้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาชี้วัดว่าเราจะสามารถทำตามได้ทั้งหมด เพียงแต่มันคือแง่มุมหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ทำมา จากผู้เขียนเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะมาเป็นผู้ประกอบการเจ็ดหลัก หรือว่าการที่เรามีรายได้เจ็ดหลักขึ้นไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย การที่เราทำธุรกิจจริงๆ การที่เราจะทำสินค้าให้มันติดตลาดจริงๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆเล็งเห็นค่อยๆโฟกัสในตัวเอง คนเขียนค่อนข้างที่จะออกแนวประมาณว่ามาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มาสร้างให้ความเชื่อกับเราทุกๆคนว่าเราทุกคนสามารถที่จะทำได้ โดยตัวของเขาเองเขาก็มีธุรกิจของเขา ซึ่งแน่นอนว่าผมก็มีความคิดที่เห็นต่างว่าการที่เราจะทำธุรกิจสิ่งหนึ่ง เราต้องดูจังหวะ เราต้องดูโมเมนตัม เราต้องดูเทรนด์หรือแนวโน้มว่าแนวโน้มมันไปในทิศทางใด การเราชอบหรือใช้บริการใช้สินค้าหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าสินค้านี้เวลาเราสร้างมัน มันจะสามารถถูกใจทุกคนทั้งหมด แต่น้อยที่สุด ผมขอให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากสินค้าบริการที่เราใช้ได้มากที่สุด การกรองมันให้ตกผลึกจนได้ว่าเราจะสามารถสร้างมันได้หรือเปล่า การทำลอกเลียนแบบ การมาแย่งตลาดมวลรวม ไม่สิ่งที่ง่าย แต่มันเป็นสิ่งที่พอทำได้อยู่ ทุกวันนี้มีสตาร์ทอัพเกิดใหม่มากมาย ทุกวันนี้มีคนที่เล็งเห็นบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา จงเล็งเห็นถึงปัญหา เข้าใจปัญหาให้ได้ก่อน และเราจะรู้วิธีแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง เมื่อนั้นแหละเราจะสามารถที่จะเป็น entrepreneur หรือผู้ประกอบการได้อย่างดีเยี่ยม และดีที่สุดอย่างที่เคยเป็นมา ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ